เกมในบ้านในลีกปีนี้ของปัตตานีนะครับเพิ่งชนะไปแค่นัดเดียวนะครับ
ขณะที่เชียงใหม่นี้น่าจับตามองเพราะว่าเกมเยือน2นัดหลังเก็บ6คะแนนเต็มเลยนะครับ ก็นักเตะทั้ง2ทีมครับทยอยเดินลงสู่สนามแล้วครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมเลยครับปัตตานี FC ครับ เป็นฝ่ายเคบอลเริ่มเกมก่อนครับวันนี้มาในชุดเก่งนะครับชุดสีเหลืองเลย อยู่ตรงกลางเนี่ยคอยแจกจ่ายบอลเลยนะครับโซมินกุ๊กอเล็กซ์เมอร์มอส ทะลุช่อง cut back มาอัธเศษหลุดมาแล้วซัดเอ้าลูกนี้ปิ้นโดนตบแล้วตะคุบได้ครับโอ้โหอัมรัน ทำหวาดเสียวครับแต่สุดท้ายเซฟไม่ได้
ดูครับวิ่งสอดเข้ามาตามช่องแล้วกดด้วยซ้ายเลยบอลตรงนั้นเนี่ยมีเมราเบตครับ เตรียมรอฉกอยู่แล้วแต่ว่า อัมรันเนี่ยยังลุกได้ไวนะครับเนี่ยรับมันไม่เข้าซองครับ โอ้
ค่อยๆขึ้นมาสูงแล้วนูเนสเล่นกับเนโต้นูเนสกระดกมาเอกชัยหลุดมาแล้วโอ้โหซัดติดเซฟตะปบไว้ได้ครับโอ้โหลูกยิงจ่อๆเลยครับเอกชัยสำเร
ดูครับ ดีดมาให้หลุดเดี่ยวเลยครับนูเนสแล้วเอกชัยได้วันเล่โอ้โหแต่ว่า เหมือนมันมีตัวบล็อกอยู่นะครับเกียรติศักดิ์เนี่ย ตามมาบล็อกทำให้ลูกเนี่ยมัน เนี่ยครับมันไม่แรงพอนะครับ
เล่นกับอานุวาแต่อานุวาคืนไม่ดีครับเมอร์มอสทะลุช่องมาหลุดมาครับเมราเบตเข้ามาในเขตโทษคืนหลังเข้ามาโซมินกุ๊กซัดเรียบร้อยเลยครับเอาเลยครับ
ดูครับเนี่ยครับ เสียบอลตรงนั้นเลยครับ แล้วก็เมราเบต มองครับแล้วก็ปาดมาให้ซอมินกุ๊ก เลือกมุมแปรเข้าไป
โอ้โหแล้วจบสกอร์แบบเฉียบคมเลยนะครับเมราเบตนี่ก็จ่ายดีซะด้วย กว่าจะทุ่มกันก็นี่แหละครับครบพอดีบอลที่อเล็กซ์เมอร์มอส ก็ยังโดนจิ้มออกข้างไปอีกแล้วผู้ตัดสินดูนาฬิกาแล้วก็นั่นแหละครับเป่าจบครึ่งแรกไปเลยนะครับก็เป็นครึ่งแรกที่เล่นกันแบบสนุกเลยครับเป็นปัตตานี FC ครับตามหลังเชียงใหม่ยูไนเต็ดอยู่ 0-1 ก็บิวอัพเล่นบอลสั้นขึ้นมาจากเขตโทษตัวเองนะครับบรณพี โซมินกุ๊กเอาจ่ายมาโอ้โหเอาแล้วติดมาเจนพบฉกได้ซัดติดเซฟซ้ำจับหนึ่งทีเข้ากลางซัดได้ประตูเลยครับตีเสมอเป็น1-1ครับคาร์ลอสเนโต
โอ้โหแตะไปโดนเจนพบฉกครับ ยิงครั้งแรกยังติดทางผู้รักษาประตูครับทางภูมิวัฒน์ แต่ว่า ยังไวนะครับปาดกลับมาให้กับเนโต้ที่รออยู่แล้วแปเข้าไป
ธีรพักษ์ตวัดเรียดเข้ากลางมาครับเจนพบเบิ้ลกับเนโต้เอาแล้วครองบอลได้จ่ายทะลุช่องมาอานุวาซัดติดเซฟเอาบอลชนคานโอ้โหเข้าทางภูมิวัฒน์รับได้ครับ
น่าจะยังไม่ข้ามเส้นนะครับ ผู้ตัดสินให้เล่นไปเลยครับนี่ครับบอลลำเลียงมาโดยเนโต้ ออกมาที่อนุวายิงปัดแล้ว เช็ดคานแล้วตกลงพื้นเอ้าแล้วตัดมาเข้าประตูไปแล้วครับทางเชียงใหม่
เอา
ดูครับจังหวะสวนมาบอลยาวของภูมินิวัฒน์ครับ อาร์เซต เล่นกับเมราเบตแล้วแทงต่อมา ยิงเรียดโอ้โห อัมรัน นี่ครับเมราเบตแทงเข้าช่องให้แล้ว กดด้วยซ้ายเรียดมาโอ้โห
ข้ามไปแล้วครับธีรพักษ์ไม่เปิดนูเนสตักด้วยซ้ายโด่งเข้ามาด้านในแล้วมงได้ประตูเลยครับโอ้โห ตีเสมอเป็น2-2ครับเอาเลยครับคาร์ลอสเนโต
คืออาจจะเข้าคู่ที่ ไม่สมน้ำสมเนื้อกันเท่าไหร่นะครับเป็นเกียรติศักดิ์นะครับที่ประกบกับเนโต้แล้วไม่ได้เทคเลยครับ
ขวางมาครับโซมินกุ๊กหน้าเขตโทษแล้วแต่งพยายามจะหาจังหวะยังมีเกียรติศักดิ์มาช่วยต่อให้อเล็กซ์เมอร์มอสลุยไปเข้าซ้ายยิงเรียบร้อยเลยโอ้เราไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับตัวสุดท้ายของปัตตานีคืออานุวากูวิงนะครับที่ห้อยอยู่
ไม่มีฉลับนะครับแต่เสาแรกเนี่ยมันมีช่องอยู่นิดนึงครับ และเลือกตรงนั้นเลยครับเมอร์มอส
เล่นสั้นมา2หนแล้วนะครับครั้งนี้นี่นูเนสออกไปแล้วเปิดเข้าไปเลยครับธีรพักษ์บอลโด่งมาโขกได้ประตูอีกแล้วครับ3-3ครับ
โอ้โห นี่ครับ ไม่มีอะไรเลยครับออกมาไม่เจอบอลแล้วสุดท้าย มงเข้าไปครับเนโต้โอ้โห
นี่คือ ตัวสำรองอย่างเตียโก้โมเรล่าเนี่ยตามมาเอกชัยสำเรรออยู่ เปิดโด่งมาโขกได้ลูกที่4เลยครับปัตตานี FC ครับโอ้โหคาร์ลอสเดโต้ครับเหมาคนเดียวครับ4-3ครับทดเจ็บนาทีสุดท้ายแล้วลูกนี้หม่งไม่ง่ายนะครับต้องถอยหลังมาแล้วเกร็งหม่งสวนทางเข้าไปครับ4ประตูคนเดียวครับแล้วพาปัตตานีขึ้นนำช่วงท้ายเกมครับ
โอ้โหวันนี้มันสุดๆจริงๆครับวันนี้ใครได้ไปชมที่สนามนี่
โอ้นี่ครับโอ้ดูโชโค้ชหานรงค์ครับโอ้โหแฟนๆในเรนโบว์สเตเดียมตอนนี้นี่โอ้โหคึกคักกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็จบเกมไปเลยครับโอ้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับวันนี้7ประตูครับปัตตานี FC ชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ด4-3
โอ้โหเป็นสุดยอดเกมที่ทุกคนจะต้องจดจำไปอีกนานครับ เกมนี้เชียงใหม่นำก่อนครับจากซอมินกุ๊กนาทีที่37นะครับแต่คาร์ลอสเนโต้ครับตีเสมอนาทีที่48อาร์เซตครับ ยิง